ไหนดูสิ
แล้วแล้วแล้ว
สามสองหนึ่ง โอเคนะกับสวัสดีท่านผู้ชมที่ใช้ออกซิเจนแล้วก็คนไทยที่บินได้ทุกคนนะฮะ
นะครับผม
แล้วก็ขอขอบ <laughs> แล้วก็สวัสดีคนที่ได้เมนแรกนะฮะ
ก็ เป็นแรก นะครับผมวันนี้ก็เรามาอยู่ใน map OtherPlanet นะครับเป็นเวอร์ชันอ่า สองจุดศูนย์ นะครับผมแล้วก็เป็น Minecraft ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับจริงๆสามารถใช้เวอร์ชันอะไรเล่นก็ได้นะ แต่ห้ามต่ำกว่า
นะ
หนึ่งจุดหกจุดสอง อ่ะ นะครับผมโอเค
ในกล่องอะไรอ่ะ
ก็รู้สึกว่า map นี้ก็
แมปแมปแมปกลมๆนะฮะ
เนี่ยฮะ ใช่ใช่มันเป็น map กลมมากครับเป็นเป็นคล้ายๆมันกลมอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อนแล้วกัน
เออเดี๋ยวนะไม่ไม่ได้ไม่ได้จับไมค์นานเขินไงไม่รู้
นะฮะโอเคไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเสียงมันแปลกๆเสียบอกเวลาที่เราแคสสิครับ
ใช่ใช่ ตอนนี้เป็นเวลาทั้งหมดกี่โมงแล้ววะ สักครู่ครับ เดี๋ยวแม่งเอ้ยโทรศัพท์อยู่ไหนช่างแม่งตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าหกห้าห้าห้าทุยห้าทุ่มกว่าๆแล้วน่าจะน่าจะเที่ยงคืนแล้วมั้ง
โอ้ มันมันใกล้เที่ยงคืนแล้ว
เออใกล้แล้วแหละ
นะก็ต้อง
นะครับผม
สภาพก็ต้องหมดสมรรถภาพกันไปนะฮะ
ใช่ใช่
สมรรถภาพโอเค
เออเดี๋ยวเราก็ต้องปั๊มหินเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรแบบสกายบล็อกอ่ะเออ
เออสกายบ็อกนะฮะ
ใช่ใช่เราต้องปั๊มปั๊มไปเรื่อย
เอิบ ชึบ เอิบ เอิบเออนะมีน้องคนหนึ่งถามว่า
ๆเออ
Minecraft Pixelmon จะมาเมื่อไหร่ มาเมื่อไหร่คุณเส
อันนี้ต้องต้องดูครูอ่าว่างก่อนนะเพราะครูยังมีเรียนอยู่นะ <laughs> ยังไม่ค่อยว่างเลยนะครับผม
เข้าใจ
ใช่ใช่ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะเอ้ยเดี๋ยวไอไอไม้ไม้ไม้
เอาเข้าไป
เอ้ยพอพอพอนี่พอละ
ไม้ดิบหรือไม้อะไร
ไม่พอละนี่แหละ
โอเค เดี๋ยวผมโตคราฟก่อน
เราต้องทำการ อ่ะไอทำโต๊ะครับยัง
อ่ะทำแล้วเนี่ย
เกือบทำไปเมื่อกี้
โอ้ย <laughs> แม่งมึนมึนนี้เอาไม้โอ๊กไปทำเป็นสติ๊ก
กับ
ไม้โอ๊กยังไม่แปรรูปเลยนะมึน
เอา
มึน
ชิบหายแล้ว
ชิบหายละทำอะไรสิ แม่งทำไมจับเมาส์แล้วแม่งรู้สึกมึนๆยังไงไม่รู้เนี่ย
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมันผิดพลาดครับตอนนี้
เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขุดขุดขุดตรงไหนดีวะมาขุดขุด
เฮ้ย กูทำไม่เป็นด้วยสิกูจำไม่ได้แล้วชิบหายแล้ว
ไอ้คนที่ทำอะไรวะ
<laughs> มึนมึนแป๊บแป๊บแป๊บมึนไอทำเป็นปะ
ทำอะไร
ที่ปั๊มหิน
อ๋อก็ขุดหนึ่งรูดิอ่าเนี่ยเสร็จละ
เออว่ะเออลืม
วางน้ำไม่พ้นอ่ะ
เออว่ะ
ใช่ปะ
ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูมึนว่ะแป๊บนึง
เซตรงนี้เปล่า นี่เปล่า
อ้าวเฮ้ย แล้ว <laughs> ทำไม ทำไมหินมันไปอยู่ข้างล่างวะ
ไม่น่าใช่คุณเซแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้นะอ๋อ
โอ้ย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 
งี้เปล่าอย่างงี้เปล่า
ไหน
อย่างงี้หรือเปล่าเนี่ยคุณวางน้ำมูดิ
ไหนไหนไหนน้ำตรงไหน
เออตรงนู้นน่ะตรงปลายนู้นน่ะ หินไปอยู่ตรงไหนวะ แป๊บนะ
เฮ้ยทำไมหินมันมาอยู่ตรงนี้วะ
เดี๋ยวเราต้องแป๊บนึงนะ ตามตามหลัก ตามหลักการ อ่ะ คุณซีทำ แต่เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บรู้สึก
หินมา เอาหินบล็อกวางไง
แป๊บแป๊บ
นี่กูมึนอะไรวะเนี่ย เราต้องเอาน้ำไว้ตรงนู้น เอาลาวาไว้ตรงนู้น
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองก่อน คืองงงงยังงงงงอยู่
อ่ะ ได้แล้วหรือเปล่าวะ
แป๊บแป๊บยังงงงงอยู่
นี่แหละ
ได้แน่เหรอ
ถูกแล้วนี่ไง มันก็ทำอย่างนี้แหละ ผมก็สกายบล็อก ผมก็ทำอย่างเงี้ย
อ้าวสรุปนี่กูมึนอะไร <laughs> กูมึนอะไรตั้งนานวะเนี่ย โอเคครับ
เดี๋ยวเอา เอาดินกบด้วย เดี๋ยวผมจะขุดลงข้างล่างไปดูแร่หน่อย
โอเคได้ได้ได้เอ้ยเรา มันน่าจะมีแร่ที่นี่นะ เดี๋ยวต้อง
มีมีแร่เงินแร่ทอง
ค่อยๆดูไปก่อน
เติร์ด
นะฮะ
เติร์ดเติร์ด
ตึดเออตึด
เดดฟูก็ยังมาฮะ
ตึด ตึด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 
ไม่ได้เราโดนลิขสิทธิ์
ตึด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 
โอ้ยเจอโคแล้วคุณซี
อ่ะดีใจด้วย
เจอโคแล้ว มีชาโคแล้วครับ
แป๊บนึง
รู้สึกว่าแร่มันจะหาง่ายเหลือเกิน
หาง่ายเหรอ
หาง่ายหาง่าย เจอโคแล้วเนี่ย ที่จริงต้องขุดลึกกว่านี้ถึงเจอโคเนี่ย
เฮ้ยดีว่ะ
เก็บไปดิคุณซีผมขุดไม่ติด
ผมว่าผมอยากได้เหล็กอะตอนนี้แหลกแหลกลงมาแหลกลงมา
ผมไม่อยากได้เหล็ก ผมอยากได้เด็ก
เอาเด็กไปทำอะไร
อ่ะ
เฮ้ยเสียงมันเป็นขุดแล้วมันตกโลกอ๋อมันจะมีนี่อยู่
ไม่รู้ทำอะไร ทำเหมือนคุณนะคุณซี
อืม
คุณทำอะไรผมก็ทำเหมือนกันแหละ
อืม
<laughs>
มันนั้นเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยจะดีเหรอ
เหลียงมั้ง
อืมนั่นเลยไม่ดีแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมปักทอสให้ขุดไป
เอ้ยเดี๋ยวไอไอมาขุดดีกว่าพี่ไม่อยากขุด
เอาทำไมอ่ะ
เออขุดเถอะ
กลัวตกโลกกันดิ
ไม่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 มันไม่ได้กลัวคือจะมามาขุดมาขุดหินตรงนี้ด้วยไง
อ๋อ
อ่าใช่
เจครับครับที่คุณหินเนี่ยผมหน่อย
เอ้า
ส่งมากันไว้
ขุดหินเหรอ
เออที่คุณหินน่ะ
จริงๆมึงไม่ต้องปั๊มหินก็ได้นะไปขุดข้างล่างเอาเลย
เออทำทำไม
เอ้ยแต่มันมีให้ให้ปั๊มไงก็เลยเออน่าจะปั๊มไว้
เออปั๊มไว้ก็ไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยวนะไอไอเห็นบ้านตรงไหนวะขอปลาฟ้าบ้าง
ฮะ เมืองเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อไม่รู้เหมือนกันแหละเดี๋ยวค่อยขึ้นไป
ขอปลาฟ้าบ้างแล้วกันนะเพราะว่าจะได้เห็นภายนอก
โอเคนะฮะ ดูคลิปนี้แล้วอย่าว่ากูโง่นะฮะ
นะฮะ
บอกไว้ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวว่ากู
ใครว่ากูโง่นี่เดี๋ยวกูนะเยี่ยวใส่ขานะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวทางไหนวะอ่ะไอเห็นอะเกาะ
แหมอารมณ์ขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เม้นด่ากู
อ๋อเออเออเกาะเกาะมีฝั่งนู้นเว้ย
ไหนวะ
เราต้องทำเขาเรียกว่าอะไรแบบฟาร์มฟาร์มไม้ไปเว้ย
ของงบหน่อยขอของงบทำไอ้นี่หน่อยที่ขุดหินหน่อย
นี่ไง
อาหารไม่มีไหนคุณสิ
เนี่ยอ๋อ
ไหนอะ
หิน
ไหนอ๋อนี่
หินอ่ะ
อาหารยังไม่มีมีมีสัตว์ไหมเนี่ยแถวนี้
มีมีมีรู้สึกจะมีวัวอยู่วัววัวโตโตนู่นอยู่ข้างๆอ่ะ
ตรงไหนอะ โอ้โหเกาะนู้นเหรอ
เฮ้ยไม่นี่ข้างๆเราเนี่ยมันจะมีรอบ
ก็ตีมันดิ
รอบรอบๆเกาะ
มีมีกี่ตัวให้มันท้องก่อน
<laughs> มันท้องเลยนะ
มันมีกี่ตัวให้มันท้องก่อนเร็ว
ไม่รู้ดิเดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูนี่ก่อน
มัน ให้มันดึบๆไปนะเร็ว
ก็ไอพวกคลิป How to Survival ก็เป็นคลิปเก่านะที่ลงไปเรื่อยๆแต่ยังลงไม่จบเลยรู้สึกขี้เกียจลงคลิปไงก็ไม่รู้ นะครับผม
มา ชึบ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  ชึบชึบโอเค
แต่ก็พยายามที่จะลงให้หมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้อยู่ Y เท่าไหร่วะครับเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ย
Y หกสิบเจ็ดนะฮะ
เนี่ยเจอวัวแล้ววัวตัวหนึ่ง
อ่ะเอามาปี้กันเลย
ตัวเดียวนะไอไอเจอกี่ตัว
ไม่รู้อ่ะผม <laughs> ก็ผมถามคุณเนี่ยมันมีวัวกี่ตัว
นั่นน่ะสิ สรุปมันมีวัวกี่ตัววะ
นับดิ
เฮ้ยหลายหลายตัวมั้ง
มีวัวหลายตัว
ก็เห็นในเกาะมีก็มีตัวเดียว
เริ่มหิวแล้วแม่งขุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยกินดินไปก่อนก็ได้
ไอ้คุณซี
อืม
ได้ยินเสียงถ้ำแล้ว
ได้ยินเสียงถ้ำคือ
ผมผมไม่ผมได้ยินเสียงค้างคาว มีซอมบี้ด้วย
อ๋อจริงเหรอ
เด้ง
เฮ้ยน่าน่าน่าจะเป็นไอ้นี่แล้วแหละอ่าพวกสปาวแล้ว
เซตามมาเร็วคุณเซเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วคุณเซผมไม่ค่อยมั่นใจว่าแถวนี้จะมีอะไร
มันต้องมันเราต้องอ่าค่อยๆไปเว้ย
ผมรู้สึกว่าเสียงมันอยู่ข้างๆผมเนี่ย
ผมกำลังค้าไปช่วยคุณไอ้จุง
คุณเซเร็วเลยคุณเซ
แป๊บนึงใจเย็นกำลังลงไป
เร็วเร็วเร็ว
รู้สึกหิวข้าวอ่ะตอนนี้
ผมก็หิวเนี่ยเร็วเอาเนื้อซอมบี้เนี่ยเร็ว
แป๊บนึง ไม่ไม่ไม่ชีวิตจริงนี่ดิ
อ๋อชีวิตจริง
เออไอไอเอาเอาชุดเกราะไปใส่ดีกว่าไอเอา
ชีวิต ไหนชุดเกาะ
อืม
เกาะเมียนะโอเค
ไหนตรงไหนวะ
<laughs> นู่นน่ะผมได้ยินเสียงได้ยินเสียงว่ะ
ไม่นี่
ไม่ได้ยินเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยคุณซีเนี่ยคุณซี
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทางทางตรงไปด้านหน้าไอไอคุณตรงไปเดี๋ยวพี่ซับเอง
ไปเราไป
เฮ้ยมีเสียง Ender ด้วยว่ะ
เอนเดอร์
เออน่าจะเป็นน่าจะเป็น
เซ
Enderman
ว่ามันอยู่ข้างๆว่ะ
อยู่เหรอ
ว่ามันอยู่ข้างๆเนี่ยแถวฝั่งนี้เนี่ยได้ยินเสียงว่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ขุดยาวที่ขุดยาว
แป๊บนะ
ขุดตรงยาวคุณซี
คือคือคือกูตอนเนี้ยกูกูเปิดเปิดเปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิดเสียงนิดนึงเพราะว่าผมใส่หูฟังโทรศัพท์ไงหูฟังจริงๆหูฟัง
ไม่ไม่คุณซีคุณซีขุดยาวดิ
เฮ้ยเฮ้ยเจอด้านบนว่ะไอ้ โอ้โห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 
ไม่มา
มาปะ
สีซับอะเอาผมไม่มี
อ่าชิบหายแล้วกูต้องอุ้ยอุ้ย ไอ้ลงไป
ฆ่ามันฆ่ามันคุณซี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เยอะเยอะไอ้เยอะอุ้ยเดี๋ยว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 
ทางคุณซีออกมา
อุ้ยคลิปคลิปอือหือไอ้ไอ้วิ
คุณ ออกมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลย
ไอ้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 ปิดดิ
รอดจังว่าข้างบนข้างบนเป็นไงบ้าง
เอ้ยเดี๋ยว ผมว่าแม่งลำบากกว่าตรงเนี้ย
ได้เนื้อปะ ได้เนื้อไหม
เฮ้ยพี่จะเอาไอ้เนี่ยพวกผักมาปลูก แล้วนึงขอขุดก่อน
มีผักด้วย
เออมันจะมีมีพวกผักอ่ะจะปลูกผัก
ไอ้เอาไว้ดรอป เดี๋ยวผมเช็คข้างบนก่อนเป็นไงบ้างมืดหรือยังมืดแล้วคุณเจ
ชิบ
อ่าน่าดีใจไหม
หายละ
คุณเจผมปักก็แล้วกันเป็นอาณาเขต
อืม แป๊บแป๊บแป๊บ
คุณซี
ไปแบบ หิวข้าวอ่ะตอนนี้
ซี
ฮะ
คุณซี
โอ้
ขึ้นนะ
ปักหัวกูเลย
คุณซี
อันนึงกำลังขึ้น
คุณซีอย่าขึ้น
เอาทำไม
creeper เต็มเลย
เอ้ยจริงเหรอ
มี creeper อยู่ด้านนอกอย่าออกไปเลย
เอ้ยเดี๋ยวนะมันจะมันมีนี่ให้เราปะพวกขนนกพวกขนแกะอะไรเงี้ย
ไม่มีคุณซีเพื่ออยากขึ้นไป
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
อ่าแน่ใจนะ
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้หมดเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์อ่าข้างๆออกให้หมด
อย่าให้มันบึ้มนะ
เดี๋ยวจะ เออเดี๋ยวไม่ให้ไม่ให้บึ้มหรอก เชื่อเชื่อใจเชื่อใจ ไออยู่อยู่ห่างๆแล้วกัน
อ่าอยู่ห่างๆยังห่วงๆแรปเตอร์
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูเริ่มหิวแล้ว กู
ขึ้นไป ไปขึ้นไป เปิดทางละ มีปะเจอปะ
โอ้ยโอ้ย
คุณซี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเป็นการ
แต่บอกคุณจะไม่โดนไง
คือคือมันอยู่มันอยู่ข้างบนก่อนไงเออแล้วกูแบบ เออน่าสินะ
เอามาปิดเร็วคุณซี
เอ้ยไอ้มีเนื้อมีเนื้อให้คนละชิ้นเว้ยไอ้
ซีเอาดินมาปิดเร็ว
ไอ้มีเนื้อให้คนละชิ้นเอ้า
เอาดินมาปิดก่อน
เราต้องแบ่งไว้ไอ้
ก็ผมรู้ว่าต้องแบ่งแต่เอาดินมาปิดก่อนเพื่อความสวยงามของแมป
อ่าโอเคโอเค โอเคโอเค
อย่าปิดรูตรงนั้นนะ
อ่ากำลังพยายามจะปิดอ้าวหมดละช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก เพราะไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปอีกมืออีกอีกเกาะหนึ่งอยู่ดีโอ้สเกล
ตรงนี้สวยเลยอ่ะ
สเกลดีตันดีตันดีตัน
แล้วรูแล้วแล้วรูลงมันอยู่ตรงไหนวะ
ดีตัน
อ๋อ
ดีตัน <laughs> ไอ้เหี้ยระเบิดแม่งหมดเลยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้กูจะตายแล้วไอ้ไอ้ไอ้กูจะตายแล้วไอ้ไอ้
เอ เดี๋ยวช่วยคุณเซ
ไอ้ไอ้ไอ้มึงมึงอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไอ้ ชิบหายแล้วไอ้เหลือเหลือหัวใจเดียว
คุณเซ
หัวใจเดียว
ลงลงลงเร็ว ลงมาเร็ว ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามา บอกแล้ว
เฮ้ยลำบากนะ
เร็วขุดขุดข้างๆอยู่ก่อน ทำเป็นห้องเลย ไปทำเป็นห้องไป
ตอนนี้มีมีเหล็กอยู่สองชิ้นเป็นอะไรที่ hardcore มาก
กูควรจะดีใจควรจะเสียใจมานอนห้องเดียวคุณซีนะ
เอ้ยไอเอ้ยไปขุดอีกห้องอยู่ก็ได้ปะ
ไม่เอา
กลัว เดี๋ยวบุ้ม
มันบึ้มมาใส่หัวทำไง
ลำบาก โอ้ยปวดหูว่าใส่หู
กูจะนอนยังไงขนแกะไม่มีกูต้องไปฆ่าไอ้พวกอะไรนะ
โอ้ย
แมงมุม
เออไปข้ามแมงมุมดิไป เออไป
ไอ้ใหญ่มามันจะคุ้มเปล่าวะ
เฮ้ยคุ้มคุ้มไอไอมีเลือดอยู่เท่าไหร่อ่ะ
สองดวงครึ่ง
สอง เฮ้ยแล้วเนื้อเนื้อกินยัง
ได้กินแล้ว
โอ้โหนี่ขนาดมึงกินแล้วนั่นน่ะยังแบบ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ
สุดยอดไปเลย เราเอาเสื้อออกดีกว่าจะไม่หล่อ
รักด้วยกัน ไม่หล่อด้วยนะ
อย่างนี้แหละหล่อสุดแล้ว
ไหนหล่อ
รองเท้าแก้วคุณเป็นไงรองเท้าแก้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้แม่งรองเท้าเท่ดูของพี่ดิ
รองเท้าคุณแก้วเลย
รองเท้าพี่เป็นรองเท้านี่ ไม่ใช่รองเท้าแบบไอ้ไอ้นี่ไอ้ เฮ้ยแล้วหัวข้างหลังไอ้นี่ทำเองวะเดี๋ยวหันมาดูดิ
ฮูดแต่ละฮูด
อ๋อมันเป็นไอ้นี่ไหมเหรอไอ้พวกคลุมหัวไหมเหรอใช่ปะ
ใช่ใช่
อ๋อพี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้ใส่พี่เอาแค่นี้พอ
อืม
ไปมัดคอตัวเองไง
มามาสคอตผมไงที่จริงผมใส่สูทขี้เกียจใส่สูทมันร้อน
จริงเหรอ ร้อน อากาศเมืองไทยมันไม่ใช่อยู่ในพวกลอนดอนพวกสหรัฐเออ
ใช่ใช่ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแนวมาใส่ฮูดแทนเพราะเดี๋ยวนี้หน้าฝน เดี๋ยวเป็นหวัด เดี๋ยวจะถึงหน้าร้อนเดี๋ยวผมจะใส่เสื้อกล้ามนะฮะผมจะเปลี่ยน
ใส่ฮูด
skin ไปตามฤดูนะ โอเค แม่ง
โอ้โหไก่ย่าง
เจ เจออะไรมั่ง
พี่เคเอง
แน่ใจนะ
น่าจะ
แล้วแทนที่จะทำบันได โอ้ตาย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  ผมเซเคลียร์ไปนะเดี๋ยวผมทำบันไดก่อน
เฮ้ยไอไอไอ
ฮะว่าได้อะไรปะ
ถ้าเกิดไอลงมาแล้วไอมันจะคุ้มเปล่าวะ มันจะคุ้มหรือเปล่าวะ
ไม่คุ้มก็น่าจะคุ้มแหละมั้ง มีอะไรปะ
โอ้ชิบหายแล้วอย่านะ อย่านะไอ
อะไร
ข้างในมันอันตรายเจ้าอย่าออกออกไปเลย
ขอเนื้อหน่อย
ไม่มีกูกินคนเดียวออกก่อน
มีกี่ชิ้นโอ้
หมดแล้วหมดแล้ว
หายไปต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออุ้ย
มัน คุณปิดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำทำแบบนี้ทำแบบนี้ไอเหมือนเหมือนเหมือนในนั่นเหมือนอะไรวะ
อ๋อเหมือนไอ้คันไข่ไอแลนด์มันสเกล
ไอ้ไข่ไอแลนด์เออ
มันมี
ไม่โอ้โหกูกูคิวได้
สีปิดปิดบล็อกไว้ปิดบล็อกไว้ ปิดปิดรูไว้เออมันได้เข้ามาไอ้เหี้ย ทำทางแบบโคตรฉลาด
คันไข่ไอแลนด์ไง
คันไข่ไอแลนด์นะนี่เป็น
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
มันอยู่ชั้นอ้าว
เจออะไรปะ
ชิบหายแล้วมันชั้นบนวะไอ้
อ้าวอยู่ชั้นบนแล้วลงมาทำไมชั้นล่าง
อ้าวชิบหายแล้วไอ้มีท็อตปะไอ้ไอ้วิ่งเอาท็อตไหมพี่เดี๋ยวพี่วิ่งไปปักเอง
ผมมีผมมีเนี่ย
เอามาเอามามา
อยู่สี่อัน
เฮ้ยเดี๋ยว ชิบหายแล้วมันเช้ายังวะ
เอาเสียไปดิสี่ เอาอีกว่าล่ะเดี๋ยวผมคราฟให้อ่ะ
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวผมมีแปด แม่งกูรำคาญแมงมุมเหลือเกิน เซ
ชิบหายแล้วเดี๋ยวพี่ขอไอ้นี้ก่อน
อย่ามองตามัน
ใช่ใช่อย่าไปมองตามัน
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
อืมอืมอืม
ตายปะน่ะ ตายปะนั่น ตาย
ไม่ไม่พี่มี skill ในการโจมตีสูงพอสมควร
อ๋อ เชดเค
ไอ้เหี้ยยิงโดนค้างคาว
สีปากทอดยัง อ่าผมปักให้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอยากมีส่วนร่วม
มา ไอ้ระวัง เป็นไงบ้าง
มันเข้ามาไม่ได้ อยากมีส่วนร่วมไม่เล็กก็น้อย ตาย
เป็นไงบ้าง ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว แม่เราปราบได้ยังไงเนี่ย
เป็น
มีพอคนอุ้ยคุณซีมีอีกตัวป่ะ คุณซี
อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ซีเข้ามาเร็วคุณซี
ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิด <laughs> มันอ้าปากทำไมวะ
หน้าปากมันโกรธไง
หิวข้าว อ๋อนึกว่าหิวข้าว
ไปมองตามัน
มานี่ดิเฮ้ยไอไอเหลือเหลือเท่าไหร่
ผมมีอยู่สองดวงครึ่งไง
ขอขอไปคิวนะ
เอาไปไปคิว
อย่าลัดนะ
เอาไม่ลาดไม่ลาด จะลาดทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว
กูรำคาญแมงมุมเหลือเกิน
โอ้โหแมงมุมพี่ไม่มีแมงมุม ไอ้มึนหรือเปล่าไม่มีแมงมุมนะ
มีดิ
ไหนแมงมุมวะ
ไม่มีออฟไอ อะไรวะ
อุ้ยไอ้
ข้างคาวข้างคาว
ไอ้เก็บไปด้วยไอ้
คุณซีลงมาดิ
โอ้โหกูต้องลงไปช่วยมึงใช่ไหมเนี่ย
อ่ะแต่ผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าของใครอีก
อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูจะกูจะทุบเข้าไปยังไง
ฮะ
มึงปิดไว้เนี่ยแล้วกูไม่มีอะไรเลย
คุณซี
ฮะ
เอางั้นเลยเหรอ
พี่ไม่พี่ไม่มีอะไรทุบไปว่ะจริงๆอันนี้พูดตรงๆเลย
คุณคุณคุณครับคุณครับหลบหน่อยครับผมผมขอเก็บของหน่อยครับ
ชิบหายแล้วไอ้กูจะเข้าไปยังไงอุ้ยไอ้แม่งมาแล้ว
ไปครับไป ซี
กูจะ
ใจเย็นใจเย็นกำลังไปอยู่เล็งเล็งมือสุดละ
โอ้โหมัน สองตัวเหี้ยเดี๋ยว ยิงกันเองไปเอ้ายิงกันเองไปเอ้าหมัดต่อหมัดไปเอ้า
กำลังไปกำลังไปคุณซี
อืม อืม
แม่งหลายขั้นเหลือเกินคุณซีนิ่งๆไว้
อืม
หาที่หลบให้ดี
โอ๊ยโอ๊ยสเกลสเกล
รอดเปล่ารอดเปล่า
รอดเปล่าไม่รู้รอดเปล่ารู้เปล่าไม่รู้เลย
โอเคโอเคเกิดยังเกิดยัง
เกิดละเกิดละ
อ่ะเปิดทางแล้วเนี่ยอ่ะมีรูอยู่คุณซี
สเกลสเกล
ไม่ใช่มึงสเกลสเกลไม่ใช่มึงสเกลสเกลไม่ใช่มึง
สเกล เดี๋ยว ไหนเป็นไงบ้างได้ของยัง
คุณซี creeper ข้างหลัง
ระวังไอ้ไอ้
คุณซีผมปิดรูไว้คุณซี
มันชิบหาย มันตามกูมาวะไอ้
คุณซีโอเคโอเค
ไอ้ไอ้เก็บไอ้เก็บของยัง
คุณซีเอายัง
ไอ้เก็บของแบบเมื่อกี้
ผมเก็บแล้วผมเก็บแล้วเดี๋ยวผมฆ่า
อ้าว อ้าวแล้วกูจะลงมาทำมะเขืออะไรวะเนี่ย
creeper
เดี๋ยวกำลัง
ฆ่า
กำลังขึ้นไปแป๊บนึงโอ้โหไม่มีของอะไรเลย
creeper ตายละ ซี creeper ตายละ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังไป <laughs> ใจเย็นใจเย็น
ตัด creeper ละตายละ
โอ้ยรู้สึกหนาวหนาวไงไม่รู้
อี มาช่วยด้านนี้หน่อยด้านนี้ก็ประสบปัญหาร้ายแรง อ๋อไม่ต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาดาบมาดีกว่า
คุณซีเลือดผมแม่งมีข่าวดีคุณซี
หืม
ตีผมหน่อย
หืม
ซีไม่ไม่ไม่แป๊บนึง ข้างบนมีอะไรปะ
ไม่มีอ่ะอุ้ย
creeper
อย่าเจ้าโอ้ยชิบหายแล้วเอากู
ลงไป
อุ้ยไอ้ไอ้ไอ้หันมาคิวไอ้หันมาคิวเร็ว
จริงไหม
คิวเออ
ไปละโอเค
ไปไปไอ้ไอ้ ไอ้ต่อยต่อยไอ้ได้ปะ ต่อย
แป๊บนึงคุณซีแป๊บนึงรอก่อน
ไอ้ไอ้เอาดาบมาให้พี่มาให้พี่ออกไปเอง
ดาบดาบไปเอาดาบ
กับ กับ pickaxe
pickaxe อะไร
เฮ้ยดาบดาบดาบเพชรกูเอ้ยดาบไอ้นี่กู
อ๋อก็ดาบ stone ไหมเหรอ
ไม่ใช่ดาบ iron
อ๋อนี่ไงเอา pickaxe
แล้วก็เอา pickaxe โห pickaxe เอา pickaxe กากให้กูด้วย
ยัง
ไม่มีอ่ะออกมาเลย
ยังคุณซี
ออกมาเลยออกมาเลย
คุณซีมันไม่มีอะไรละมันมีน่ะบึ้มไปละ map เขาพังอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต้องย้ายย้าย world อีก
คุณซี
หื
ข้างหลังมันมีมันมีอ่ะมันมีคุณซีทำช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาช่วย
ลาดลาดเร็ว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 เออ
อืม <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย ตาย
ทำอะไรไป
ตายแบบไม่รู้ไม่ชี้มาก
อะไร
แบบ
อยู่ดีกูก็ตาย
เออแบบอยู่ดีกูกูตายเลย เอ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้เรามีหินประมาณกี่ก้อนแล้วไอ้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เอาหินไอ้มาดีกว่า
คุณสิตอนนี้กูระวัง creeper รอบด้านเลยคุณสิ
เอาเอาเอาไอ้นี่มาดีกว่า
เฮ้ยสิเสียง Ender Ender แมวมา
เอ้ยช่างมันเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ ตอนนี้เราต้อง เดี๋ยวนะทางนี้มันเป็นทางที่เราจะไปนู่นได้ โอ้โหแล้วมาขวางกูอย่างนี้อุ้ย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 ตกใจตก
อุ้ย ผมว่า
ตกใจตกใจเอา
เอ้าคุณคุณตีทำไมมันตีกูวะ
ไอ้ พี่ตีไอ้เองเมื่อกี้ตีผิด
อ๋อ
เฮ้ยอย่าให้กูตกแมปนะกูจะต่อบล็อกไปนู่นของประเทศนู้น
คุณมีบล็อกอะไรบ้างอะ อ่าน่าน่าจะพอไหม
ระวัง เฮ้ยมีแกะเว้ย
คุณซี ระวังตกนะตกของหายนะ
อุ้ยอุ้ยไอ้แม่งสีวิไล
มีอะไรบ้าง
อ้าวเดี๋ยวนะรู้สึกแม่งให้ survival map นี้ไหมเหรอวะ
เพราะมันมีแมปนู้นด้วย
map นู้นหาอะไรมันใช้ World Edit ในการตัด map ออกไป
อืม
ชิบหายแล้วเอาไงดีวะ จะไปจะไปปะล่ะ
ครับ ไม่ไป
เอาไม่ไปก็อ่ะไปขึ้น
ไม่ไม่ survival map นี้เหรอ
เอ้ยถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นมันก็ เออวะ
ใช่เหรอ
เออใช่มันให้ survival map นี้
อ้าว ลงมาเพื่ออะไรเนี่ย
ช่าง เออนั่นดิ ใช้ World Edit ทำเอาด้วยนะเนี่ย ช่างมันเถอะไป
กูต้อง survival map นี้ใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
ใช่
คือสร้างบ้านแล้วก็ อ้าว
ไหนแกะคุณอะไรแกะคุณเลย
แล้ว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 วัววัววัวกูตายไปแล้ว
แกะคุณอะ
<laughs> เฮ้ยแกะมันอยู่ด้านล่างเว้ย
เอาไปดิไป ระวังแล้วไม่ไม่กลัวตกเหรอวะ
เออ ไม่ไม่มันแกะมันอยู่ตรงแถวแถวด้านล่าง
ใกล้ใกล้ละใกล้ละใกล้ตายละใกล้เดทแล้วเนี่ย
เนี่ย
เดทยัง
ไม่ไม่ไม่ เราต้อง เมื่อกี้อ่ะเห็นไหมได้ยินเสียงแกปะ
ไหนอะ อยู่ตรงไหนอะ
ข้างล่างอ่ะ
แล้วคุณดูยังไงด้านล่าง
อ่ะได้ยินเสียงพี่ก็เห็นมันอยู่ตวงตัวสีน้ำตาล
ไม่ค่ะ
บอกไอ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 
เอ้ยใช้ใช้เหล็กวะ
ไอได้ทำลาย spawn monster ไปปะ
ไม่ทำ
เออเดี๋ยวเราจะปั๊มไอ้นี่ไง ปั๊มเอาใย มันแตกปะ
โอเคเดี๋ยวผมปักถอดแป๊บ
แล้วกูจะขึ้นยังไงแล้วถ้าเกิดกูไม่มีไม่มีเนี่ย
อ่ะมีไม้ปะ
เฮ้ยนี่ไอไอไอเนี่ยเห็นเห็นแกปะ
ไหนไหนไหน
เนี่ย เอามาตัวเอามาตัวหนึ่ง
ไหนไหนผมจะฆ่ายังไงวะเอาเอาที่ตัดขนมาดิ
เออใช่ใช่ เรามีเหล็กอยู่เอ้ยไม่มีนี่หว่าเราต้องหาเหล็กเว้ย
ไป มีเหล็กไหมเนี่ยตกลง
ไม่มีนะ เดี๋ยวหาเอาเดี๋ยวหาเอา
หาเอาเอาเหล็กก่อนแล้วกัน
อืมใช่ใช่ตอนนี้หาเหล็กก่อน
ปึ๊บ อืมที่ขุดอยู่ไหนวะแม่งมีอะไรที่ขุดไม้อ๋อมีมี
เอ้ยตอนนี้ก็ เอ่อเป็นเวลาที่ เอ้ยเดี๋ยวนะไอไอในตัวอุ้ยนี่ไงมีที่ตัดขนเนี่ย
เอามาเอามาเดี๋ยวผมไปตัดให้เร็ว
ไปไปตัดไปตัดนะมันมีอยู่สองสามตัวไปดูดีๆแล้วก็อันนี้รู้สึกจะเป็น
ซีไปหาเหล็กเร็ว
T ที เอ็น ที ในการระเบิด
ระเบิดอะไร
ระเบิด <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจะระเบิดอะไรดี แต่รู้สึกว่าจะไม่ ไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่เอาแล้วกัน ถังตักน้ำรู้สึกเอาไว้กับ Enderman อันนี้ไว้ปลูก อันนี้มันให้มาเพื่อฟาร์มโดยเฉพาะเลยนะเว้ยเนี่ย ไอ้มีไม้ปะ
มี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  ซีใจเย็นก่อนสิ แกตกไปแล้วตัวหนึ่งแต่ผมตัดขนมาแล้ว
ตายเหรอ
ตายตายแต่ผมตัดขนมาแล้วไง
เฮ้ยโอ้โหจะว่าจะฟาร์มฟาร์มไอ้นี่มันซะหน่อย
มันไม่ได้เนี่ยถ้าผมชนมันนิดนึงมันก็ตกแล้ว
เอ้ยยังมีตัวไม่เป็นไร
ได้ขนแกะมามาแค่สามเองเหรอเฮ้ย
มาแค่สามก็ดีแค่ไหนแล้ว
มีเตียงนี่หนึ่งเตียงว่ะ
ไม่เป็นไร หาใหม่
เสียวตกมากเลยสิ
ระวังตายนะเว้ย <laughs> ลำบากอยู่เหมือนกัน เราต้องสร้างบ้านด้วย
แล้วแต่คุณเลย
ก็รู้สึกภารกิจก็จะไม่มีอะไรมากครับสำหรับของผมอะนะ ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็เป็นแค่อันนี้
วันนี้มันหวาดเสียวมากเลยเว้ยสิ
หึ
คือแบบถ้ามีสเกลหรืออะไรสักอย่างมาสะกิดกูตกแล้วอะ
ไม่มีหรอกตอนเช้า
อยากบอดี้สแลมมากเลย แบบบอดี้สแลมมากเลยสิ
ๆหึ
ปอบาง
อือหือ กูลงไปกูจะลงไปได้ไหมเนี่ย มันช่างเปราะบางเหลือเกิน อ่อนแอ
ชึบชึบชึบ
อืม
เอามาเอาขนมามีเสียแล้วขาดอีกแค่สอง เจออีกตัวแล้วคุณซี
เออตัดมาอย่าให้อย่าให้มันตายนะพยายามพยายามอย่าให้มันตาย
พยายามอยู่แต่มัน่
เอ อผมจะตั้งภารกิจคือฟักทองแตงโมอย่างละหกสิบสี่อันนะครับผมแล้วก็เอ่อบ้านหลังหนึ่ง นะครับผมแล้วก็ อะไรอีกวะ เอาอะไรอีกดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดที่หลังอีกทีนึง
แม่งพาย ทำไมภารกิจผมแม่งหวาดเสียวจังคุณสิ
เออ
ทำงานแบบใกล้คนตกโลกเงี้ย
เราต้องพยายามเว้ย นี่อะไรเนี่ยโห มีต้นไม้แบบนี้ด้วย ปรับเป็นอ่าฮะ
ซี ดีด้วยคุณซี
เอ้ยมันยังมันตายปะ
ขนแกะ ขนแกะชิ้นสุดท้ายไม่ตายไม่ตาย ผมพยายามรักษาไว้ให้ดีที่สุด เนื้อแกะแล้วคุณซีรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
โอเค
คือคือหาขนแกะรอดแล้วแต่ผมขึ้นไปไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เอ้ยพยายามขึ้นมาดิเอ้านี่มันก็มี ใยแมงมุมให้มึงแล้วนี่หว่าต้องสองอันเนี่ย เนี่ยได้ต้องได้แล้วนะหกสิบ
ฮะ
<laughs> ที่หกอันแล้วเนี่ย
ฮะ
เนี่ยได้ขนแกะมาหกอันแล้วเนี่ย
คุณซี
อ้าวจริงๆนี่จริงๆพูดจริงๆเฮ้ยแล้วทำไมมัน
คุณ
เนี่ยได้เตียงมาสองเตียงแล้วเนี่ย
คุณซี
เฮ้ยแล้วก็คุณ อันนี้พูดจริงๆไหมไอ้
ให้กูมาทำไม
คอย นั่นน่ะสิ
ไม่เช็คของให้เรียบร้อยวะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มองจริงๆคนดูก็แบบกำลังเพลินอยู่ด้วยไง
เฉียดมากเฉียดตายหลายรอบไม่ได้คุณซี
เอาหน้าเป็นการไอ้นี่ไป
แล้วดู
เป็นการวอร์มไปในตัว
คุณดูคุณ อือหือดูเลยดูเลยเนี่ยเนี่ยอุตส่าห์ไปเก็บมาตั้งเจ็ดอัน
โอ้ยเนี่ยได้มาแล้ว
อะไรวะแม่งไม่ยุติธรรมเลย
<laughs> มี มีธงมีท็อตมีอะไรครบเลย
เนี่ย
เอาหน้า
หลังคุณไปหาเองเลย
<laughs>
เกือบตายรู้ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร <coughs> โอเคเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนภารกิจแรกของเราเอาบ้านหรูไหม
ไม่ต้องเอาหรูหรอกมั้ง
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องหรูมากก็ได้แหละ เอาเป็นแบบ อยู่แบบสบายแล้วกัน โอเค หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาชิบหายหิว ชึบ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  แล้วก
โอ้ยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายลงไปเอาเนื้อแกะ
็ เนื้อแกะ
เนื้อแกะไม่มีให้กูด้วยเวอร์ชันนี้ไอ้ห่อ
เนื้อ เอาเอาเอาไม้มาให้หน่อย
แกะอะไรเนี่ย
เอาไม้มาให้หน่อยไม้ไม้
ตัดเองดิ
โอ้โห
ไม่ผม
อยู่ข้างบนนั่นนะกูขี้เกียจตัดไม่เอาหรอก เอาไม่มันไม่มีซีดเหรอวะไอ้มีปะ
ไม่มี
ชิบหายแล้วไง อ๋อเออลืมไปเรามีนี่นี่มา เราก็จะวางแล้วก็ทำการต่อยเพื่อเอาซีดนะครับผม
<laughs> เซ
หืม
มีวีดไหม
มีอะไรนะ
มีวีดไหม
นี่กำลังทำเนี่ย
วีดนะ
เออ
ด่วนด่วน
เจอวัวเหรอ
เจอวัว
นึงขอทำการ ชึบชึบนี่ก่อน
ผมจะตายแล้ว ขอวีดหน่อยเร็วเร็ว
ตัวนึงกำลังหา หาซีดให้มันอยู่
แน่ได้สีแล้วเร็วไปปลูกเร็ว
เอาวิทย์ไปทำ
มีโครงกระดูกกันเร็วเร็วโครงกระดูก
เอาเอาไปเดียว
เอามามาในวีดอะ
นั่นน่ะ
เอาเนี่ยโอเค เดี๋ยวผมไปไปล่าละไปล่ามันมืดแล้วว่าทันไหมเนี่ย
เฮ้ยเราต้องนอนว่ะไอ้ถ้าเกิดมืด ไปนอนไอ้นอนนอนนอนไอ้
เราไม่ปิดบ้านด้วยนะตื่นมาเจอ creeper ทำไงเนี่ย
เออนั่นดิช่างมันช่างมันช่างมันไม่เป็นไร นอนแล้วนะ
แบบนึงเด
มึงไม่ต้องคุมอะไรมันมากขนาดนั้นก็ได้
ไม่ได้หรอกเพื่อความปลอดภัยของผมคุณไม่ปลอดภัยคุณตายก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ผมตายนี่ไม่ได้เลย
อืม อือหือ
อ่าแต่คุณไม่ต้องปิดหรอก ปิดผม
อ้าว โอเคโอเคโอเค
อ่านอนนอน